สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนิทานปรัมปรา ทางช่องเรื่องเล่าปรัมปราครับ
สวัสดีค่ะ นิทานปรัมปรา เป็นรายการที่จะพาคุณไปเจาะลึก เรื่องราวจากคติชน ตำนานพื้นบ้าน ที่สะท้อนวิถีชีวิต ความเชื่อ และให้บทเรียนล้ำค่าแก่เราในยุคปัจจุบันค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปยังจังหวัดชลบุรี เพื่อรับฟังเรื่องราวสุดยิ่งใหญ่ ที่หลายคนอาจคุ้นเคยในชื่อ นาง12 แต่สำหรับชาวบ้านในท้องถิ่นแล้ว ตำนานนี้ถูกเรียกขานว่า พระรถเมรีครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอนนะคะ แต่เป็นตำนานที่มีชีวิตชีวา เชื่อมโยงกับโบราณสถานและสถานที่จริง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้กันเลยนะคะ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณครอบครัวของเศรษฐีนนท์และนางพรามณี ทั้งสองมีธิดางดงามถึง 12 คน แต่การมีลูกมากเกินกำลัง ก็ได้พัดพาความมั่งคั่งให้จางหายไป จากครอบครัวที่เคยสุขสบาย กลับต้องเผชิญกับความแร้นแค้นอย่างสาหัสครับ
และด้วยความจนตรอกนั้นเองค่ะ ผู้เป็นพ่อจึงได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่หัวใจแทบสลาย เขาหลอกพาลูกๆทั้ง 12 คนไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าลึก ในครั้งแรก นางเผาน้องคนสุดท้องผู้เฉลียวฉลาด ได้แอบโรยข้าวตากนำทางทำให้พี่น้องทั้งหมดหาทางกลับบ้านได้
แต่ความจนมันบีบคั้นครับ เศรษฐีจึงตัดสินใจทำอีกเป็นครั้งที่สอง คราวนี้พวกนางไม่มีข้าวตากอีกแล้ว ทั้ง 12 คนต้องเดินหลงอยู่ในป่าอันกว้างใหญ่เพียงลำพัง โดยความหวาดกลัวและสิ้นหวังครับ
แต่แล้วในความมืดมิด โชคชะตาก็นำพาพวกเธอไปพบกับปราสาทหลังงามของนางยักษ์สันตรา ผู้เป็นม่ายและไร้ทายาท เมื่อนางยักษ์สันตราได้เห็นเด็กสาวทั้ง 12 ก็เกิดความรักใคร่เอ็นดูประดุจลูกในไส้ จึงรับเลี้ยงไว้เป็นธิดาบุญธรรม พร้อมกับเนรมิตบริวารยักษ์ทั้งเมืองให้กลายเป็นมนุษย์ และเปลี่ยนชื่อตนเองว่านางสันทมาลา เพื่อไม่ให้ลูกๆหวาดกลัวค่ะ
ชีวิตในเมืองยักษ์แปลงดำเนินไปอย่างสุขสบาย จนกระทั่งนางทั้ง 12 เติบโตเป็นสาวงาม แต่แล้วความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็เปิดเผยว่าพวกพี่ๆได้แอบไปยังท้ายวัง เขตต้องห้าม และได้พบกับกองกระดูกมนุษย์และสัตว์จำนวนมหาศาล
วินาทีนั้นพวกเธอรู้ทันทีว่าแม่บุญธรรมที่รักพวกเธอสุดหัวใจ แท้จริงแล้วคือนางยักษ์กินคน นางเผาจึงรีบพาพี่น้องทั้งหมดนี้ออกจากเมืองทันทีทำให้นางยักษ์สันตราโกรธแค้นและอาฆาตเป็นอย่างยิ่ง
ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยนะครับ จากความรักกลายเป็นความแค้น ซึ่งเราจะเห็นผลของมันในภายหลัง นาง12หนีรอดมาได้ และเดินทางมาถึงเมืองกุตละนครของท้าวรถสิทธิ์โดยความงามอันลือลือ พระองค์จึงรับนางทั้งหมดไว้เป็นพระมเหสี และในไม่ช้า มเหสีทั้ง 12 ก็ทรงพระครรภ์พร้อมกันครับ
แต่ความสุขมักอยู่ไม่นานค่ะ นางยักษ์สันตราที่เฝ้าติดตามด้วยกระจกวิเศษ ได้แปลงกายเป็นหญิงงามนามสันทมาลาอีกครั้ง เดินทางมายังเมืองกุตละนคร และใช้มนต์เสน่ห์ทำให้ท้าวรถสิทธิ์ลุ่มหลงจนหมดสติปัญญา แต่งตั้งให้นางเป็นอัครมเหสี
และการแก้แค้นอันแสนโหดร้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้น นางยักษ์เป่ามนต์ให้ท้าวรถสิทธิ์เกลียดชังนาง12 สั่งจองจำไว้ในอุโมงค์ถ้ำแล้วแกล้งป่วยหนักบอกว่า ยาที่จะรักษาได้ต้องใช้ดวงตาของนาง12มาปรุงเท่านั้น
ด้วยอำนาจมนต์สะกดท้าวรัฐสิทธิ์จึงสั่งควักดวงตาของมเหสีทั้ง 11 องค์ เหลือเพียงนางเภาที่ถูกควักไปเพียงข้างเดียว เพราะมีคนนำราชโองการมาห้ามไว้ทันค่ะ ในความมืดมิดและทุกข์ทรมานนั้นเอง พวกนางได้ให้กำเนิดพระโอรส แต่ด้วยความหิวโหย พี่ๆทั้ง 11 คนจึงจำใจต้องกินลูกของตนเองเพื่อประทังชีวิต
มีเพียงนางเภาเท่านั้นที่ซ่อนลูกชายไว้ได้ และตั้งชื่อให้ว่ารถเสนตรงนี้สะท้อนความรักอันยิ่งใหญ่ของผู้เป็นแม่ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
รถเสนเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กฉลาด มีไก่วิเศษคู่กายที่เทวดาประทานให้ เขานำไก่ไปตีหนันเอาข้าวปลามาเลี้ยงแม่และป้าป้า จนชื่อเสียงดังไปถึงพระราชวัง ท้าวรัฐสิทธิ์ผู้เป็นพ่อจึงรับเข้ามาเลี้ยงดูโดยที่ไม่รู้ความจริง
เมื่อนางยักษ์สันตาหรือว่ารถเสนคือลูกของนางเผาแผนกำจัดจึงเริ่มขึ้นอีกครั้ง นางแกล้งป่วยและบอกว่าต้องใช้ผลมะม่วงหาวมะนาวโหจากเมืองทานตะวันของนางมารักษาเท่านั้น พร้อมมอบสารให้รถเสนนำไปส่งให้นางเมรี ลูกสาวบุญธรรมของนาง โดยใจความในสารเขียนว่า ถึงกลางวันให้ฆ่ากลางวัน ถึงกลางคืนให้ฆ่ากลางคืน
แต่บุญของรถเสนยังมีค่ะ ระหว่างทางเขาได้พบกับพระฤาษีที่แปลงสารให้เป็น ถึงเมื่อไหร่ให้แต่งงานเมื่อนั้น เมื่อไปถึงเมืองทานตะวัน นางเมรีจึงได้จัดพิธีอภิเษกสมรสกับรถเสนทันที
แต่ท้ายที่สุดรถเสนก็ล่วงรู้แผนการทั้งหมด เขาต้องกลับไปช่วยแม่และป้า จึงตัดสินใจหม่อมเหล้านางเมรี แล้วขโมยห่อยาที่เก็บดวงตาของแม่และป้าทั้งหมด พร้อมกับม้าวิเศษหนีออกจากเมือง
ฉากนี้คือโศกนาฏกรรมความรักที่น่าจดจำที่สุดค่ะ นางเมรีส่างเมาแล้วรีบวิ่งติดตามรถเสนมาด้วยหัวใจที่แหลกสลาย
รถเสนขี่ม้าหนีไปจนถึงริมแม่น้ำและได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้แม่น้ำกลายเป็นทะเลกว้างขวางกั้นนางไว้ นางเมรีผู้ไม่อาจข้ามไปได้ จึงได้แต่ร่ำไห้คร่ำครวญจนขาดใจตายอยู่ณริมฝั่งนั้นเอง
เมื่อรถเสนกลับมาถึงเมืองกุตลนคร ก็ได้ช่วยแม่และป้าให้กลับมามองเห็นดังเดิม ความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปง นางยักษ์สันตาถูกขับไล่ออกจากเมืองไป
แต่เรื่องราวยังไม่จบอย่างมีความสุขค่ะ แม้จะช่วยแม่ได้สำเร็จ แต่หัวใจของรถเสนกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และความอาลัยรักต่อนางเมรี เขาจึงเดินทางกลับไปยังเมืองทานตะวันอีกครั้ง แต่ก็พบเพียงร่างที่ไร้วิญญาณของนางเมรี ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ รถเสนจึงทำพิธีศพให้นาง และตรอมใจตายตามนางเมรีไปในที่สุด
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับตำนานพระรถเมรี เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและมีมิติทางอารมณ์สูงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่ตำนานเรื่องนี้ได้ทิ้งข้อคิดในการใช้ชีวิตปัจจุบันไว้ให้เรามากมายเลยทีเดียวค่ะ
ข้อคิดแรกเลยคือ กรรมและการกระทำครับ เรื่องเล่าว่าเหตุที่นาง 12 ต้องถูกควักดวงตา เป็นเพราะกรรมในอดีตที่พวกนางเคยไปควักตาปลาเล่นกัน เป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกการกระทำของเราไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ย่อมมีผลตามมาเสมอครับ
ข้อคิดที่ 2 คือ อย่ามองคนแต่เพียงภายนอก หนังยักษ์สันตา แม้จะแสดงความรักความเมตตาในตอนแรก แต่เนื้อแท้ก็ยังเป็นยักษ์ที่อำมหิต ในทางกลับกัน นางเมรี แม้จะเป็นลูกยักษ์ แต่ก็มีหัวใจรักที่บริสุทธิ์และมั่นคง มันสอนให้เราต้องใช้เวลาและสติปัญญาในการคบหาผู้คน อย่าหลงเชื่อเพียงคำพูดหวานหู หรือรูปลักษณ์ภายนอก เหมือนที่ท้าวรถสิทธิ์ต้องตกอยู่ในอำนาจมนต์สะกดนั่นเองค่ะ
และข้อคิดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ความรับผิดชอบในความรักและความสัมพันธ์ โศกนาฏกรรมของพระรถและนางเมรี เกิดจากการที่พระรถต้องเลือกระหว่างหน้าที่ที่ต้องช่วยแม่ กับความรักที่มีต่อนางเมรี แต่การตัดสินใจหลอกลวงและทอดทิ้งไปโดยไม่อธิบายให้เข้าใจ ก็นำมาซึ่งจุดจบที่น่าเศร้าของคนทั้งคู่ เป็นบทเรียนว่า ในความสัมพันธ์ ความซื่อสัตย์การสื่อสาร และความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายนั้นสำคัญเพียงใด
เป็นตำนานที่จบลงด้วยความสูญเสีย แต่ก็ได้ทิ้งร่องรอยแห่งความรัก ความแค้น และบทเรียนชีวิตไว้ให้คนรุ่นหลังได้จดจำและผูกพันกับผืนดินของตนเองสืบไป และนี่คือเสน่ห์ของนิทานปรัมปราค่ะ
เวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความเพลิดเพลินและข้อคิดดีๆ กลับไป สัปดาห์หน้าเราจะนำตำนานเรื่องใดมาเล่าขานอีก ต้องติดตามครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ